เรื่องราวที่สุดแสนจะวายป่วงของพวกโคตรลิงและกลุ่มผองเพื่อนสัตว์จากสวนสัตว์สุดเหี้ยมที่กลายเป็นซุ่มบี้เข้าฉีกกระชากผู้คนจนบ้าคลั่ง uza14 สตูดิโอขอเสนอสปอยหนังโคตรโม้ในรวมสปอยเรื่อง Zoozombie Duo สวนสัตว์ซอมบี้รวม part หนึ่งสองกับสวนสัตว์นี้มีผีเป็นซอมบี้ซึ่งรวมสปอยนี้เนี่ยก็เป็นสปอยเก่าที่ทางช่องเองได้ทำไว้เนิ่นนานมาแล้วแต่ก็อยากมารวมให้เป็นเรื่องเดียวกันเพราะเรื่องราวเนี่ยมันต่อเนื่องกันมากแถมยังสนุกก็โปกฮาแบบแปลกๆที่รับรองว่าท่านผู้ฟังจะได้ผ่อนคลายและเบาสมองกันน่าดูแต่ไม่รับประกันนะว่าจะปวดหัวแทนหรือเปล่าเพราะทั้งภาคหนึ่งและภาคสองเนี่ยได้มีการเซ็นเซอร์กับฉากโหดรุนแรงยังจกไส้แหวกพุงโยนลูกกระตาหาแหวกสมองจึงอยากจะให้ท่านผู้ฟังเนี่ยเข้าใจกันด้วยว่าทำไมผมต้องเซ็นเซอร์นั่นก็เพราะไม่อยากจะมีปัญหากับยูทูบในภายหลังและต้องการรักษามาตรฐานของช่องให้เขียวไปตลอดส่วนใครที่พร้อมจะฟังสปอยแล้วก็ฝากใช้นิ้วนิ่มๆกดตะปิ๊มไปที่กลุ่มไลค์และ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคำเตือนเอ้ยเด็กที่มีอายุไม่ถึงบัณฑิตภาวะกรุณาไปปั่นจักรยานก่อนการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับส่วนเด็กคนไหนที่ยังมีเส้นผมหยิกที่แข็งแรงยังไม่ขึ้นแยกแยะมลภาวะความกาวกับความจริงจังจากกันไม่ได้เนี่ยมึงปิดไปเลย และนี่คือเรื่องราวของซุมบี้มันเริ่มขึ้นที่สวนสัตว์แห่งหนึ่งนะครับมีชื่อว่าอีเดนโดยที่สวนสัตว์แห่งนี้เนี่ยได้วางแผนที่จะเปิดบริการให้กับทุกคนได้เข้าชมในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้วพวกเขาเพียงแค่ยังต้องจัดการเรื่องราวการจัดสรรคนและความปลอดภัยเพื่อเป็นหลักประกันให้ลูกค้าทุกคนสามารถเที่ยวชมสวนสัตว์แห่งนี้อย่างมีความสุขและด้วยการดูแลของเอเลนโรเจอร์ผู้ที่เป็นเจ้าของสวนสัตว์อีเดนกำลังจัดทัวร์พิเศษเพื่อเป็นการทดลองความพึงพอใจของลูกค้าว่าจะมี feedback ตอบกลับมายังไงเธอก็ได้มอบหมายให้พนักงานในด้านต่างๆพากลุ่มตัวอย่างเนี่ยออกเที่ยวไปรอบๆสวนสัตว์และคอยดูแลอำนวยความสะดวกให้กับพวกเขาด้วยแต่ก่อนหน้าที่เอเลนจะมาถึงที่นี่สิบห้านาทีณที่แผนกพยาบาลสัตว์ก็ได้มีกลุ่มคุณหมอที่กำลังพยายามที่จะช่วยเหลือลิงตัวหนึ่งที่อยู่ดีๆก็มีอาการคลุ้มคลั่งอย่างไม่ทราบสาเหตุก่อนที่ตัวของมันจะชักตายไปต่อหน้าต่อตาพวกเขาคุณหมอที่ต้องรับผิดชอบชีวิตของพวกมันก็ไม่ต้องการให้ลิงตัวนี้ตายเพราะสวนสัตว์ยังไม่ทันเปิดสัตว์ก็มาตายซะแล้วเดี๋ยวโดนไล่ออกหรอกนะก็เลยได้ใช้สารเคมีชนิดหนึ่งที่ยังไม่ได้รับการทดสอบว่ามันปลอดภัยจริงหรือเปล่าฉีดเข้าไปในซากของลิงตัวนั้นก่อนที่ฉับพลันไอ้เจ้าลิงตัวนี้ก็เกิดสะดุ้งขึ้นมา ทั้งสามคนที่อยู่ในห้องพอเห็นว่าลิงที่ตายแล้วฟื้นขึ้นมาอีกครั้งต่างก็ตกใจว่าอะไรกันวะเนี่ยก่อนที่จะจู่ไอ้เจ้าลิงตัวนั้นจะเข้าทำร้ายทั้งสามคนโดยวิธีการผิดธรรมชาติจนอาจจะเรียกได้ว่าโหดโคตรเขี้ยมเหี้ยมจริงๆและก่อนที่คุณหมอจะถูกทำร้ายจนตายเขาก็ได้เอื้อมมือไปกดสัญญาณฉุกเฉินติ้วอติ้วอติ้วอซึ่งสัญญาณนี้นะครับก็ดังไปทั่วสวนสัตว์จนทำให้ในขณะนั้นเอเลนที่กำลังตรวจการอยู่กับหน่วย Security จึงสั่งให้พวกเขาเนี่ยรีบไปหาต้นตอซะว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเมื่อพวกเขาเช็คระบบไปรอบๆก็พบว่าสัญญาณเนี้ยมันดังมาจากเขตพยาบาลสัตว์น่าจะเกิดเรื่องอะไรบางอย่างที่นั่นก็ได้ซึ่งเอเลนก็เดาว่า พวกคุณหมอเนี่ยอาจจะทำลิงหลุดออกมา พวกนายไปเช็คดูหน่อยเร็ว หัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยอย่างเล็กจึงพาลูกน้องของพวกเขาไปตรวจการ โดยมีเลขาของเอเลนที่มีชื่อว่าเคสติดตามไปประเมินสถานการณ์ด้วย แต่พอพวกเขาไปถึงนะครับ พวกเขาก็พบว่าหนึ่งในคุณหมอเนี่ยกำลังขังตัวเองอยู่ในห้อง แต่ด้วยร่างกายที่ดูแล้วน่าจะบาดเจ็บสาหัสเป็นอย่างมาก พวกยามเนี่ยก็ไม่ฟังครับ พวกเขาก็พยายามที่จะพังประตูเข้าไป โดยที่ไม่ได้สนคำเตือนของคุณหมอเลยว่า
อย่าเปิดเข้ามา อย่าหาทำ
พร้อมกับใช้ร่างของตัวเองเนี่ยดันประตูไว้ด้วย แต่สุดท้ายโดยที่ตัวเองกำลังบาดเจ็บ เขาก็ไม่สามารถที่จะสู้แรงพวกยามทั้งหมดได้นะครับ พอพวกยามทั้งหมดเข้ามาในห้องได้ ต่างก็ตกใจกับสภาพห้อง เพราะตอนนี้มันเต็มไปด้วยเลือด และเครื่องมือทุกอย่างนั้นดูเละเทะไปหมด แถมมันยังมีศพของคุณหมออีกสองคน นอนตายอยู่ไม่ห่างกัน ส่วนคุณหมอที่บาดเจ็บอยู่ ก็พยายามพูดกับพวกเขาว่านายจะเปิดประตูไว้ไม่ได้นะ เออ ลิงน่ะมันฟื้นขึ้นมาจากความตาย ถ้าเกิดมันออกไปได้บรรลัยแน่นอน ก่อนที่ตัวของคุณหมอนั้นจะเริ่มชักแดกๆเออ แล้วก็มีลิงนะครับแหวกอกข้างซ้ายของคุณหมอทะลุออกมา แถมที่ห้องนั่นเองก็ไม่ได้มีลิงแค่ตัวเดียวนะครับ พวกมันเนี่ยก็กระโจนออกมาจากที่ซ่อน
เงียกเฮียกเฮียก
เอาละเว้ย ลิงหรือคนพากมันจะบ้าก่อนกัน ฉับพลันพวกลิงพวกนี้ก็เข้าจู่โจมพวกยามนั้นทันที ซึ่งก็มียามสองคนที่ถูกพวกมันทำร้ายจนตาย แต่ควักลูกตาออกมาโยนเล่น ส่วนคนอื่นๆก็ได้รีบพากันออกมานอกห้อง แต่ก็มีลิงตัวหนึ่งใช้ตัวของมันเนี่ยมากั้นประตูไว้ เพื่อให้เพื่อนๆของมันสามารถออกไปข้างนอกได้ เมื่อเห็นว่าไม่สามารถที่จะกักขังพวกลิงติดเชื้อ เล็ก ลิซซี่ และเคสจึงรีบวิทยุไปบอกเอเลนว่าสาเหตุที่คุณหมอเปิดสัญญาณฉุกเฉินเนี่ยก็เพราะไอ้พวกลิงเนี่ยมันติดเชื้อ ตอนแรกเธอก็ไม่เชื่อนะครับ แล้วก็ถามว่ามันจะเป็นอย่างนั้นได้ไง ลิงมันกินกล้วย เล็กก็ตอบกลับไปว่าตอนนี้ดูเหมือนมันไม่เป็นอย่างนั้น มันจะกินคนแล้ว ตอนนี้มันได้หนีออกไปด้านนอกแล้วด้วย ทำไงดีครับหัวหน้า กฎข้อแรกของการเกิดโรคระบาดคือต้องปิดสวนสนุกแห่งนี้ เอเลนจึงใช้ระบบ เอ ไอ เพื่อสั่งการให้ประตูทุกบานนั้นปิดให้สนิท แต่ว่ามันยังมีตู้นกที่อยู่ใจกลางสวนสัตว์ ถ้าเกิดไอ้พวกลิงเนี่ยมันไปแพร่เชื้อในตู้นกได้แล้วก็ พวกมันจะไปแพร่เชื้อสู่โลกกว้างแน่นอน เพราะงั้นพวกนายจะต้องไปจัดการไอ้พวกลิงที่ติดเชื้อนั้นให้ได้ เมื่อได้รับคำสั่งเล็กลิซซี่และเคสจึงขึ้นรถจี๊ปมุ่งตรงไปยังสวนนกในทันที แต่ในระหว่างทางนะครับเขาก็พบเหตุการณ์สุดช็อกเพราะได้มียีราฟสองตัวกำลังไล่งาบคนอยู่
เอ้าไอ้มนุษย์บ้า มึงหนียีราฟแล้วขึ้นไปบนต้นไม้ทำไม คอมันยาวนะมึงไม่เห็นเหรอ
แต่ว่าใครจะไปสนวะครับ นี่มันหนังเก่านะเว้ย เขาให้กูหนีขึ้นต้นไม้กูก็หนี อย่ามาบ่นอะไรให้มาก รีบช่วยกูแล้ว พวกหน่วย Security อืม ขอเรียกยามแล้วกัน ก็จัดการควักเอาปืนสั้นเนี่ยมาไล่ยิงไอ้พวกยีราฟทั้งสองตัว แต่ก็ไม่เห็นว่าพวกมันเนี่ยจะตายสักทีนะครับ จนกระทั่งมีกระสุนนัดหนึ่งพุ่งเข้าไปโดนหัวเจ้ายีราฟมันเลยตาย ทำให้เล็กรู้ว่า เอ้าไอ้พวกนี้มันเหมือนซอมบี้เลยเว้ย แถมไอ้พวกลิงก็น่าจะผ่านมาทางนี้อีกด้วยแต่ในระหว่างที่พวกเขากำลังวุ่นวายกับการช่วยเหลือคนนั้น ก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแอมเบอร์วิ่งเข้ามาขโมยรถจี๊ปและขับหนีไป เพราะว่าตัวของเธอเนี่ยไม่อยากตายอยู่ในสวนสัตว์แห่งนี้แต่พอเธอขับรถจี๊ปพุ่งไปถึงประตูทางออกนะครับก็พบว่าประตูสวนสัตว์ได้ปิดแน่นสนิทเธอเลยพยายามที่จะใช้โทรศัพท์ที่ติดประตูอยู่โทรไปหาเอเลนและบอกให้เธอเนี่ยรีบเปิดประตูซะลูกค้าไม่พอใจจะใช้ไล่ออกไปแล้วเฟ้ยแต่เอเลนก็ตอบกลับมาว่าเธอทำแบบนั้นไม่ได้หรอกนะตอนนี้ทั่วสวนสัตว์กำลังกักตัวเพราะเราไม่รู้ว่าพวกมนุษย์นั้นจะติดเชื้อด้วยหรือเปล่าต้องขอโทษด้วยจริงๆแต่ในตอนนั้นเองก็ได้มีหมูป่าติดเชื้อพุ่งเข้ามาทำร้ายเอมเบอร์ก่อนจะพยายามลากเธอไปกระทืบที่ข้างทางพอเอเลนเห็นอย่างนั้นก็บอกให้เอมเบอร์เนี่ยอดทนไว้ก่อนฉันโทรแจ้งตำรวจเรียบร้อยแล้วอีกไม่นานพวกเขาจะมาช่วยเราโอ้โหกูโดนหมูป่ากระทืบนะเว้ยพูดยังไม่ทันจบนะครับไอ้พวกตำรวจเนี่ยก็ขี่เฮลิคอปเตอร์บินตับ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 มาถึงพร้อมกับโรยตัวลงมายังโกดังเก็บสินค้าแต่สิ่งที่รอพวกเขาอยู่ที่นั่นกลับเป็นฝูงสิงโตติดเชื้อที่ได้พุ่งกระโจนเข้ามางาบพวกตำรวจจนตายเกลี้ยงเมื่อเอเลนเห็นอย่างนั้นก็คิดที่จะพาลูกสาวกลับไปสมทบกับกลุ่มของเล็กแต่ว่าจู่ๆก็ได้มีเสียงลูกสาวของเธอร้องกรี๊ดดังออกมาจากในห้องเมื่อเธอวิ่งเข้าไปดูเนี่ยก็พบว่าลูกสาวของเธอนั้นได้จัดการทุบตีหมีโคอาลาที่กลายเป็นซอมบี้ไปเรียบร้อยโอ้โหลูกกูนี่ถ้าไปอยู่แถวบ้านนอกในประเทศไทยเขานึกว่าลูกแดกลาบเลือดนะเนี่ยทางฝั่งของกลุ่มของเล็กที่ตอนนี้ได้ขี่ช้างซาฟารีในแบบ ซี จี ประเทศไทยพวกเขาก็พบกับการซุ่มโจมตีของพวกสัตว์ตระกูลบางที่ได้ยกขโยงกันมาเต็มต้นไม้พร้อมกับร้องเอียเอียเอีย <laughs> เสียงบางมันร้องไงวะจนไอ้พวกช้างเนี่ยเกิดอาการกลัวกลัวเสียงบางฮึกลัวเสียงกูนี่แหละก็เลยผลัดพวกเขาจนตกก่อนที่ฝูงช้างนั้นจะรีบวิ่งหนีเอาละสิแบบนี้โดนฝูงบางไล่กระทืบแน่นอนพอเห็นเป็นอย่างนั้นพวกเขาจึงจัดการควักเอาลูกปืนควักเอาปืนมายิงตะบุ้มตะเบี้ยวตะบุ้มตะเบี้ยวจนสามารถจัดการพวกมันไปได้หลายสิบตัวซึ่งกว่าจะฆ่าพวกมันได้หมดเนี่ยกระสุนพวกเขาก็หมดลงซะก่อนโชคยังดีที่ผู้ดูแลกอริลลาอย่างเด็กสตันและผู้ช่วยฝึกงานของเขาอย่างเอเจได้เข้ามาใช้ปืนยิงพลุไฟไล่พวกมันไปได้ซะก่อนเมื่อเห็นว่าพวกมันไปหมดแล้วเด็กสตันก็เข้าไปช่วยเหลือทั้งสามคนไปปฐมพยาบาลได้ยังห้องพักเพราะว่าไอ้เจ้าเล็กตอนที่เขาล่วงลงมาจากช้างดันถูกช้างเหยียบขาหักไปข้างหนึ่งโอ้ยพวกคุณเอ้ยและในระหว่างที่พวกเขากำลังปฐมพยาบาลไอ้เจ้าหัวหน้าเล็กอยู่นั้นเด็กตันก็เห็นว่าในกล้องวงจรปิดเจ้ากอริลลาที่มีชื่อว่าคิโฟที่เป็นตัวที่เขาดูแลอยู่ได้หายตัวไปเมื่อเขาวิ่งออกไปตามมันก็ถูกเจ้ากอริลลายักษ์ตัวนี้จัดการเล่นงานโดยท่า tackle จากมวยปล้ำก่อนจะจับร่างของเขาทุ่มลงมาและกระแทกกับเขาจนหลังหักตายส่วนพวกที่เหลือเนี่ยก็พยายามแอบซ่อนให้เนียนนะครับแต่ว่ามันไม่เนียนหรอกนะกูเป็นกอริลลานะเว้ยมันก็ตรงเข้าไล่ล่าไอ้พวกคนที่เหลือในทันทีจนกระทั่งหัวหน้ายามอย่างเล็กกระโดดและใช้มีดเนี่ยเข้าไปต่อสู้ปักหลังมันเลยบอกให้ทุกคนรีบหนีเอาตัวรอดไปซะไม่ต้องห่วงฉันเพราะว่ายังไงเนี่ยตัวเขาก็เอาตัวเองไม่รอดอยู่แล้วครับขาหักอย่างนี้จะให้กูหนียังไงรีบหนีไปซะพวกนายและทันทีที่ทุกคนสามารถหนีไปได้ตัวของเล็กเนี่ยคือถูกไอ้เจ้ากอริลลาคิโฟบีไปที่ศีรษะจนหัวแตกเว้ยตายคามือเจ้ากอริลลาไปเลยและทันทีที่ตัวของมันเผลอพวกเขาก็ได้ผลักเอาก้อนหินเนี่ยหล่นไปทับไอ้เจ้ากอริลลาจนมันสลบเหมือดไปก่อนที่จะพากันมาวิ่งไปเจอรถจี๊ปที่ในตอนแรกอีเจ้าคนที่ชื่อแอมเบอร์มันจิกรถไปแต่พอวิ่งมาถึงเขาก็พบว่าแอมเบอร์เนี่ยมันถูกสัตว์ร้ายกระทืบจนหน้าเยินหมดแล้วนะครับเอ อช่วยไม่ได้ขาดใจตายไปซะเถอะในระหว่างนั้นพวกเขาก็หยิบเอาวิทยุติดต่อที่อยู่ในรถต่อสายไปหาเอเลนว่าตกลงเนี่ยเราจะเอายังไงซึ่งเอเลนก็บอกว่า ไม่ใช่อันนี้ภารกิจก็ยังคงเดิมนะครับนั่นก็คือพวกเขาจะต้องตรงไปทำลายกรงนกให้ได้แต่ก่อนหน้านั้นให้รีบมาเอาอาวุธที่ศูนย์บัญชาการก่อนพอพูดจบพวกเขาก็ถูกลายล้อมจากพวกฝูงสิงโตซอมบี้พวกเขาเลยต้องใช้รถจี๊ปขับเพ่นหนีไปโดยเร็วแต่ดูเหมือนพวกสิงโตนั้นจะไม่ปล่อยพวกเขาไปง่ายๆพวกมันเนี่ยก็ไล่กวดพวกเขามาเลยครับแต่เลซี่กับเคสที่มีอาวุธอยู่ในมือก็พยายามใช้ปืนยิงพวกมันจนสามารถชะลอมันลงได้แต่ไม่รู้ว่าเจ้าเอเจมันขับรถยังไงมาไงขับไปชนต้นไม้จนพวกเขานั้นเกิดอุบัติเหตุแถมยังซวยหนักถึงขนาดที่ไปเจอพวกฝูงสัตว์ซอมบี้เดินเฉียดฉิวผ่านพวกเขาไปอีกด้วยเมื่อเห็นว่าปล่อยไว้เนี่ยคงไม่ได้การแล้วเว้ยพวกเขาเลยตรงไปยังสถานี zipline เพื่อจะได้ใช้มันเนี่ยโหนไปยังศูนย์บัญชาการให้เร็วที่สุดและในระหว่างพวกเขากำลังโหนวีดวิวปิดปิดปิ้วไปเลยนะครับก็ดันเกิดอุบัติเหตุสายสลิงเนี่ยมันขาดจนในเจ้าเอเจร่วงลงไปแอะตายจนเหลือรอดมาแค่ลิซซี่กับเคสเท่านั้นเมื่อเอเลนออกมารับพวกเขาก็เตรียมการที่จะทำลายกรงนกเพื่อหยุดยั้งการระบาดในครั้งนี้โดยการเตรียมอาวุธยุทโธภัณฑ์และถังน้ำมันหลายถังเข็นขึ้นรถไปด้วยแต่พอไปถึงเอเลนก็บอกกับลิซซี่และเคสว่าเธอทั้งสองคนเนี่ยเข้าไปตามคนงานที่อยู่ข้างในออกมาก่อนถ้าเกิดเราเผาทำลายที่นี่เราก็จะฆ่าพวกเขาไปด้วยฉันน่ะจะเตรียมการข้างนอกรอพวกนายกลับมาเองเมื่อได้ยินอย่างนั้นทั้งเคสและลิซซี่ก็รีบวิ่งเข้าไปในกรงแต่ก็พบว่าพวกเขาเนี่ยตายกันหมดแล้วนะครับแถมไอ้พวกนกหลายตัวก็ยังพยายามที่จะออกจากกรงแห่งนี้อีกด้วยโอ้โหนั่นมันนกหรือหัวรถจักรวะนะแค่นั้นยังไม่พอพอพวกฝูงนกเนี่ยก็ได้บินเข้ามาทำลายทั้งตัวของลิซซี่แล้วก็เคสแต่พวกเขาก็ได้จับตัวของมันมาเขย่าเขย่าพร้อมก็เด็ดปีกเลยสามารถหนีรอดออกมาได้ก่อนที่ลิซซี่จะพบว่าไฟที่เอเลนได้จุดเผาเนี่ยมันยังเบาเกินไปพวกนกคงจะแหกกรงกันออกมาก่อนเธอเลยคิดที่จะใช้รถจี๊ปที่มีถังน้ำมันอยู่เต็มให้เข้าไปเป็นเชื้อเพลิงเสริมด้วยอีกแรงก่อนที่จะตัดสินใจใช้ปืนยิงพลุไฟตุบุ้งเป้งกรงนกนี้ก็ระเบิดระเบ้อเผาทุกสิ่งทุกอย่างจนพังพินาศไปแต่ว่ามันดันมีไอ้นกบางตัวที่ยังไม่ตายทันทีนะครับพวกมันก็ได้กลายเป็นนกไฟฟินิกซ์และบินเข้ามาจู่โจมพวกเขาโชคยังดีที่เคสได้จับเอาปืนลูกซองก่อนจะปั๊มกระชิกกระชิกกระบุ้มจนตัวของมันกลายเป็นเขม่าวไฟและเมื่อเห็นว่าทุกอย่างนั้นเรียบร้อยพวกเขาก็เดินมาดแอคอาร์ตเพื่อกลับบ้านกันแต่ยังนะครับมันยังไม่จบแค่นี้เพราะไอ้เจ้ากอริลลาคีโฟนั้นมันยังไม่ตายตัวของมันเนี่ยก็ได้โผล่มาและพยายามไล่ห่ำพวกเขาซึ่งทั้งลิซซี่และเคทก็ได้ใช้ปืนสั้นและปืนลูกซองพยายามยิงไปที่ตัวมันเพื่อฆ่ามันให้ได้แต่ไม่ว่ายังไงไอ้เจ้ากอริลลาคีโฟก็ไม่แสดงอาการบาดเจ็บให้พวกเขาเห็นจนตัวของมันเนี่ยไล่เข้ามาเบิร์ดกะโหลกไปเรียงตัวและคนสุดท้ายก็คือลูกสาวของเอเลนแต่ยังไม่ทันที่ตัวของมันจะได้ทำร้ายเด็กคนนั้นเสียงปืนสั้นก็ดังขึ้นหนึ่งนัดตุเบ้งไอ้เจ้ากอริลลาก็ตาเหลือกตายคาที่ในทันทีว้าวลิซซี่ก็งงมากว่าฝีมือคนที่ยิงก็คือเอเลนเธอก็เลยถามว่าพวกเราลุมยิงจนหมดแม็กมันไม่ตายทำไมเธอยิงมันนัดเดียวล่ะเอเลนก็เลยตอบพวกเขาว่ามันไม่สำคัญว่าปืนนั้นจะแรงขนาดไหนเพราะในหนังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือใครเป็นคนยิงมันต่างหากว้าฮ่าฮ่าฮ่าฉันเป็นนางเอกจบและเรื่องราวของซูมบี้ สอง สวนสัตว์นี้มีซอมบี้เริ่มขึ้นณศูนย์พักพิงสัตว์แห่งหนึ่งที่ตั้งตระหง่านอยู่บนเขาลายล้อมไปด้วยพื้นป่าและมีสาวบึ้มหัวหน้าศูนย์รักษาพันธุ์สัตว์อย่างบุ๊กซัลลิแวนพร้อมกับลูกน้องของเธออีก สามสี่ คนที่คอยดูแลรักษาไม่ให้พวกสัตว์ป่านั้นถูกล่าและสูญพันธุ์แต่เธอเองดันไม่รู้เรื่องเลยว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานั้นได้มีผู้บุกรุกบุกเข้ามายังศูนย์ดูแลสัตว์ของเธอแห่งนี้โดยในคืนนั้นนั่นเองนะครับได้มีพวกทหารรับจ้างกลุ่มหนึ่งได้แอบบุกเข้ามาเพื่อจับสัตว์ป่าเพื่อไปใช้ในการทดลองยาโดยมีหัวหน้านักวิทยาศาสตร์เถื่อนที่มีชื่อว่าเจสซี่ซึ่งเธอก็ได้แอบใช้สารเคมีที่เธอประดิษฐ์ขึ้นมาเองยิงไปที่ตัวตัวอ่าตัวอะไรวะเนี่ยหมีโคอาล่ากระรอกพอสซัมเอิมไม่รู้เหมือนกันขอเรียกว่าเป็นหนูแล้วกันพอมันโดนสารนี้ยิงเข้าไปที่ตัวจึกเออมันก็หลับไปในทันทีหลังจากเห็นผลแล้วพวกเขาก็ปล่อยมันนอนไว้แบบนั้นก่อนที่จะรีบไปหาจับสัตว์ต่างๆเพราะว่าพวกเขามีเวลาไม่มากเพราะอีกไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยไอ้พวกหน่วยเรนเจอร์ผู้พิทักษ์สัตว์ก็จะเข้ามาทำงานแล้วพวกเขาจึงรีบแยกย้ายออกไปทำงานหาจับสัตว์ของใครของมันและในระหว่างนั้นไอ้เจ้าหนูน้อยที่ถูกยาฉีดเข้าไปเนี่ยก็ดันลืมตาตื่นขึ้นมาโดยลักษณะทางกายภาพตาขาวโพลนก่อนที่มันจะวิ่งไปแพร่เชื้อให้กับพวกเพื่อนๆของมัน เสียงแพร่เชื้อไอ้เจ้าพวกทหารที่ดูไม่รู้เรื่องเลยตีความไปว่าสัตว์มันกำลังจิกกันลึกกันเอาวะปล่อยมันมีความสุขกันไปเถอะแต่ในขณะนั้นพวกเขาก็สังเกตเห็นว่ามึงจึกกันลึกกันอยู่รอบตัวพวกกูเลยนะเว้ยใช่แล้วครับตอนนี้พวกเขาถูกลายล้อมไปด้วยเสียงสัตว์จึกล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 ึกก่อนที่จะมีเจ้าหนูตัวหนึ่งกระโจนออกมาจากป่าและเข้ากระซวกท้องของทหารนายหนึ่งจนไส้แหวะไอ้พวกที่เหลือพอเห็นอย่างนั้นว้ายสัตว์กลายเป็นซอมบี้นี่สิครับจะรออะไรพวกเขาเนี่ยก็วิ่งกันทางใครทางมันทางฝั่งของเจสซี่เองที่ได้ออกมาจับเจ้าตัวเม่นทั้งตัวแม่และตัวลูกเธอก็ได้จัดการฉีดสารของเธอเข้าไปในตัวของตัวแม่จนกระทั่งไอ้เม่นตัวนี้มันสลบไปแต่ในตอนนั้นน่ะเธอกลับถูกจับจากพวกหน่วยเรนเจอร์ที่ได้เข้ามาทำงานแบบพอดิบพอดีเอ้าไหนบอกจะมาตอนเช้ากูไม่มาและคนเขียนบทให้กูมาตอนนี้ไงโดนจับสิครับจะเหลือเหรอแต่ในระหว่างที่กำลังคุมตัวไว้นั่นเองหัวหน้าหน่วยเรนเจอร์ที่มีชื่อว่าฮอกก็สังเกตอาการสารสั่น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 ของไอ้เจ้าเม่นตัวหนึ่งเขาก็เลยถามนางเจสซี่ว่าเธอทำอะไรกับมันเธอก็ตอบไปว่าฉันให้มันกินขี้มูกฉันเอง <laughs> เมื่อฮอกถามไปก็ไม่ได้คำตอบเขาก็เลยจะต้องนำเม่นตัวเนี้ยไปให้แฟนสาวของเขาทำการรักษานั่นก็คือสาวบึ้มอย่างบุ๊กซัลลิแวนที่ตอนนี้เธอกำลังรักษาสัตว์อยู่ที่คลินิกเวทพร้อมกับผู้ช่วยของเธอเมื่อพวกเขาไปถึงบุ๊กก็ถึงกับแปลกใจว่าไอ้เจ้าเม่นตัวนี้ทำไมตามันเลือกอย่างนั้นล่ะคะผมก็ไม่รู้เหมือนกันไอ้พวกคนพวกนี้แอบบุกเข้ามาและทำอะไรบางอย่างกับมันจนมันชักแดกๆๆอย่างที่เห็นนี่แหละด้วยความที่เป็นหมอและเป็นคนรักสัตว์เธอเลยจัดการฉีดยาพาราเข้าไปในตัวมันเพื่อหวังว่าตัวของมันนั้นจะอาการดีขึ้นแต่เปล่าเลยนะครับตัวของมันก็ยังแสดงอาการก้าวร้าวพร้อมกับตาเหลือกเบิกโผงอยู่อย่างนั้นเธอเลยสั่งให้ฮอกจัดการจับทั้งสองคนเนี้ยไปขังไว้เลยตัดมาหาทหารหัวหน้ากลุ่มรับจ้างที่มีชื่อว่าตอเลโตที่ตอนนี้เขากำลังติดอยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์สัตว์พร้อมกับเพื่อนคนหนึ่งที่ถูกกัดจนนิ้วขาดบาดเจ็บสาหัสเพราะไม่สามารถไปให้นิ้วกลางใครได้อีกแล้วจนเมื่อพยายามช่วยเหลือกันมาได้สักพักหนึ่งไอ้เพื่อนคนนี้ของเขาก็ถูกแรดที่ติดเชื้อ พุ่งมาและใช้เขาแทงตูดจนตายคาที่ทอเรตโตเห็นอย่างนั้นจึงรีบวิ่งหนีไอ้เจ้าแรดสายเหลืองจนกระทั่งมาถึงที่คลินิกเวทเขาก็พยายามที่จะขอความช่วยเหลือแต่สุดท้ายเขาก็ถูกจับโดยเจ้าหน้าที่ฮอกก่อนจะเริ่มตั้งคำถามว่าไอ้หนุ่มคนนี้แกต้องเป็นลูกน้องของนางเจสซี่แน่นอนใช่ไหมแต่เขาก็ตอบว่ากูเป็นลูกน้องใครไม่สำคัญตอนนี้ไอ้พวกสัตว์ในสวนของพวกคุณเนี่ยมันบ้ากันไปหมดแล้วใช่วะบ้ายังไงบอกสิเอ้าปกติแรดมันขวิดตูดคนหรือเปล่าล่ะพอได้ยินอย่างนั้นพวกหน่วยเรนเจอร์ที่ทำโดยฮอกก็ต้องรีบรุดไปตรวจสอบพร้อมกับนำตัวของโตเรตโต้ไปด้วยเพราะว่าอยากเห็นเหมือนกันว่าแรดสายเหลืองนี่มันเป็นยังไงแต่พอไปถึงที่หมายพวกเขาก็ต้องตกใจเพราะตรงนั้นเนี่ยมันเป็นที่อยู่ของตัวกินมดพร้อมกับซากมนุษย์ที่ถูกฉีกเป็นชิ้นๆโอ้ยตัวอะไรทำวันเนี่ยทันใดนั้นหน่วยเรนเจอร์คนหนึ่งก็ถูกไอ้เจ้าตัวกินมดพุ่งกระเจิงเข้ามาและใช้มือเนี่ยขุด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 ไปที่ท้องจนไส้แตก
เออมึงไม่กินมดแล้วเหรอ
จนฮุกได้ต้องรีบเข้าไปช่วยแต่ว่ามันก็สายไปแล้วนะครับเพื่อนของเขาเนี่ยตายคาที่ไปแล้วฮอกเลยจัดการใช้วิทยุโทรติดต่อกลับไปยังเวทคลินิกเพื่อแจ้งเรื่องให้กับคุณหมอได้รู้แต่ว่าโทรไปก็ไม่มีใครรับนะครับตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดพวกเขาเนี่ยเลยต้องรีบขับรถจี๊ปเพื่อกลับไปรายงานให้เร็วที่สุดซึ่งในระหว่างนั้นพวกเขาก็ไปเจอกับพวกผู้ช่วยของบรูคที่ได้ออกมาทำงานอย่างการปล่อยลูกฮิปโปลงไปในน้ำแต่พวกเขาก็เจอกับพวกฝูงสัตว์ที่นำโดยฝูงแรดสายเหลืองที่กำลังพากันยกพลมาเป็นขโยงขโยงโอ้ยตายแล้วสิก้อยเธอเฮียพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยก็รีบวิ่งนะครับจนกระทั่งได้มาเจอกับพวกของฮอกที่ได้ขับรถจี๊ปมารับรีบขึ้นมาเดี๋ยวโดนขวิดตูดกันหรอกทางฝั่งไอ้เจ้าพวกฝูงแรดก็คำรามออกมาอย่างน่ากลัวตรดว้าวรีบหนีแล้วแต่ในระหว่างที่กำลังออกรถด้วยความแรงของรถเนี่ยก็ทำให้ผู้ช่วยคนหนึ่งร่วงลงจากรถไปจนทำให้ตัวของเขาถูกพวกฝูงแรดและฝูงยีราฟไล่เหยียบจนตัวแบนเมื่อเห็นว่าถ้าขับไปเรื่อยๆได้คงไม่ดีเพราะแรดเนี่ยวิ่งไวจังวะเฮ้ยพวกเขาก็ต้องเอาปืนเนี่ยมายิงพวกมันนะครับแต่ไอ้พวกนี้มันเป็นสัตว์ซอมบี้ยิงยังไงก็ยิงไม่ตายทอเรตโต้เนี่ยเลยบอกว่าให้ปล่อยกูสิเว้ยเดี๋ยวกูช่วยใช้ปืนกันโหลกกันลายอย่างปืนสั้นน่ะมันไม่ตายหรอกมันต้องปืนลูกซองก่อนที่เขาจะลุกขึ้นมาและกระชากปืนลูกซองเคยวิกวิกกะเล็กชิกกระตุ้มซึ่งตัวของโตเรตโต้เนี่ยก็สามารถฆ่าพวกฝูงแรดไปได้มากมายนะครับแต่ด้วยความที่ฮอกมันไม่ใช่นักซิ่งมาก่อนไม่เหมือนกับเจโชในอินชิเนียดีมันก็พาทุกคนเนี่ยไปแหกโค้งจนพากันสลบสลายไปกลับมาหาคุณหมอบรูคและพรรคพวกกันบ้างที่ตอนนี้เธอเนี่ยกำลังหาทางรักษาไอ้เจ้าเม่นตัวแม่โดยการปล่อยให้ลูกน้องที่มีชื่อว่าโลแกนเป็นคนรับผิดชอบแต่ในระหว่างที่เขากำลังเตรียมการที่จะฉีดยาดองให้กับไอ้เจ้าเม่นตัวนี้มันก็เกิดหลุดออกมาจากกรงนะครับก่อนจะเริ่มใช้ท่าไม้ตายตัวเม่นสะบัดขนจนเป็นโดนขมองของไอ้เจ้าโลแกนนั้นตายคาที่จนบุ๊กเข้ามาเห็นพอดีเธอก็ถึงกับกรีดร้องโอ้โห พร้อมกับไอ้เจ้าเม่นซอมบี้ตัวนั้นเริ่มไล่ล่าเธอโอ้โหกูเพิ่งเคยเห็นนี่แหละแถมตัวของมันก็ไม่ได้มาตัวเดียวนะครับมันพาลูกน้อยของมันมาด้วย ก่อนที่ตัวแม่ของมันจะเริ่มจู่โจมคุณหมอแต่คุณหมอเนี่ยก็เอาหนังสือมาป้องกันขมองของตัวเองไว้ได้และในขณะที่มันกำลังพุ่งเข้ามาเพื่อจะงาบขมองเธอนั่นเองคุณหมอบุ๊กก็ได้หยิบไปที่เครื่องช็อตไฟฟ้าที่เอาไว้ใช้จับสัตว์ช็อตไปที่ตัวมันเงี้ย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 จนตัวระเบิดตุ้มแต่ดูเหมือนว่าเหตุการณ์นั้นมันยังไม่จบแค่นั้นเพราะว่าลูกของมันเนี่ยได้เข้าไปอาละวาดในห้องที่ขังเจสซี่อยู่จนมันสามารถฆ่าเพื่อนของเธอไปได้คนหนึ่งคุณหมอบุ๊กที่รีบวิ่งเข้าไปช่วยก็เลยใช้กระมังเนี่ยงวมหัวมันไว้ผมไม่ถึงขังมันไว้อะจนนางเจสซี่รู้สึกขอบใจก็เลยบอกกับเธอว่าฉันรู้วิธีที่จะรักษาพวกสัตว์พวกนี้ถ้าหากว่าเธอปล่อยฉันออกไปนะเมื่อเห็นว่าสองหัวดีกว่าหัวเดียวดร.บุ๊กจึงยอมให้เจสซี่เนี่ยเข้ามาช่วยด้วยวิธีแก้อย่างการใช้สารขี้มูกของเธอมาผสมเข้ากับเลือดของมนุษย์และเจสซี่ยังบอกกับบุ๊กอีกว่าจริงๆแล้วเชื้อที่เธอคิดค้นขึ้นมามันเป็นเชื้อโรคระบาดที่เอาไว้จัดการกับพวกสัตว์เท่านั้นทำให้มนุษย์ที่โดนกัดโดนข่วนเนี่ยไม่เป็นอะไรเพราะงั้นเราจึงสามารถที่จะทำวัคซีนจากเลือดของมนุษย์ได้โอ้โหสมมติฐานของหนังเกรดบีเหรอวะเนี่ยก่อนที่เธอจะสกัดหลอดทดลองออกมาได้หลอดหนึ่งและพยายามที่จะใช้มันทดลองฉีดกับไอ้เจ้าลูกเม่นตัวนั้นแต่ว่าไอ้ลูกเม่นตัวนี้ก็รู้ดีนะครับว่าพวกเขาจะมาฉีดตูดมันแล้วมันก็เลยกระโจนออกนอกหน้าต่างไปทั้งสองคนจึงรีบตามมันออกไปข้างนอกเพราะไม่อยากสูญเสียตัวอย่างทดลองแต่พอตามไปเนี่ยพวกเขาก็เจอกับจระเข้ที่กำลังเคี้ยวเจ้าเม่นตัวนั้นอยู่เอ้าจิบหายแล้วไงไม่นานนักไอ้เข้เนี่ยก็ชักเดียวเดียวเดียวจนกลายเป็นตาขาวมันเป็นซอมบี้ไปแล้วไอ้แค่บี้มาบี้กูแล้วก่อนที่มันจะกระโจนเข้าใส่คุณหมอบรูคคงเป็นเพราะความบ้าของเธอไอ้เข้จึงเลือกเธอเป็นคนแรกนี่เป็นที่มาของคำว่าใช้แค่แต่ว่าไอ้เข้มันคงจะฟันหวานไปสักหน่อยเพราะคุณหมอของเรามีเข็มสำรองแทงไปที่พุงของมันจวกอีหยาจนมันนั้นหายดีและตาขาวก็หายไปไอ้เคก็รู้สึกตัวกูเป็นอะไรของกูวะก่อนจะกระโดดลงน้ำไปเมื่อเห็นว่าวัคซีนน่าจะได้ผลทั้งสองคนก็ดีใจเป็นอย่างมากไปเหอะเราจะไปสกัดวัคซีนณที่ห้องแลบกันต่อตัดกันมาหาหัวหน้าหน่วยเรนเจอร์อย่างหกและพรรคพวกกันบ้างพอพวกเขาฟื้นขึ้นมาก็พบว่าตอนนี้เหลือกันอยู่สามหน่อพอเพื่อนเรนเจอร์อีกคนดันมันคอหักตายเพราะแหกโค้งโอ้น่าสงสารซึ่งในระหว่างนั้นพวกเขาก็อยู่ตรงกึ่งทะเลสาบที่สามารถจะใช้เรือพายัพพายข้ามกลับไปยังคลินิกเวทได้แต่ว่าไอ้เจ้าทอเรโต้ที่กำลังยืนหล่อเท่อยู่ข้างทะเลสาบนั่นเองเขาเนี่ยก็ถูกจดจดจ้องจ้องจากงูยักษ์อนาคองบีที่ได้คืบคลานลอยมายังทะเลสาบคอยจ้องจะเขมือบเขาแต่ฮอกก็ใช้มีดสปาร์ตาฟันมันและช่วยเหลือทอเรโต้ไว้ได้ก่อนเมื่อเห็นว่าไอ้งูตัวนี้มันคงไม่ตายหรอกพวกเขาจึงรีบที่จะขี่เรือพายัพและพายไปให้เร็วที่สุดแต่ในระหว่างที่ทั้งสามหน่อกำลังพายเรือจนมาถึงกลางทะเลสาบพวกเขากลับถูกจู่โจมโดยฮิปโปบี้ขนาดยักษ์ฮิปโปบี้มาบี้ละครับจงส่งผลให้ผู้ดูแลสัตว์ที่เป็นลูกน้องของคุณหมอบรูคถูกฮิปโปบี้ยักษ์นั้นงับไปแดกจนตายไอ้เจ้าโตเลโตก็พยายามที่จะสู้สุดชีวิตจนสามารถที่จะช่วยเหลือฮอกได้ด้วยและทั้งสองคนก็สามารถขึ้นมาบนฝั่งของคลินิกเวทได้สำเร็จซึ่งพวกเขาก็เจอกับสองสาวอย่างคุณหมอบรูคและเจสซี่ที่รอพวกเขาอยู่ในคลินิกแต่ในตอนนั้นเองก็ได้มีไอ้เจ้าจระเข้ไอ้เคบี้ตัวเดิมที่มันไม่ได้หายดีแต่กูแกล้งดีต่างหากมันก็โผล่ออกมาจากส้วมขี้ตะบุ้ม และเริ่มไล่งาบพวกคนที่อยู่ในคลินิกในตอนนั้นเองเจสซี่ก็เริ่มสงสัยว่าทำไมเซรุ่มของเราถึงไม่ได้ผล อ๋อคงเป็นเพราะเราผสมเลือดมนุษย์น้อยไปเลยบอกกับคุณหมอบุ๊กว่าในห้องทดลองเนี่ยมีตัวอย่างเลือดมนุษย์เหลืออยู่ฉันจะไปเอามันเข้ามาเพิ่มเพื่อจะได้ผสมมันกับวัคซีนแต่ด้วยความที่เธอออกวิ่งเตลิดเถินเธอไม่รู้จักระมัดระวังก็ถูกไอ้เคเนี่ยงาบไปแดกจนฮอกนั้นต้องรีบเข้ามาช่วยอีกแรงโดยการใช้ถังดับเพลิงทุบไปที่หัวไอ้เคจนแหลกตายซะเถอะไอ้เคบี้เมื่อจัดการมันได้แต่มันก็สายไปเจสซี่เนี่ยก็ได้ตายไปแล้วครับเพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหวคุณหมอบรูคจึงรีบสกัดวัคซีนในทันทีถึงเธอก็สามารถทำออกมาได้สามหลอดเพราะว่ามีหัวเชื้อขี้มูกแค่นั้นแต่จู่ๆก็ได้มีเสียงเฮลิคอปเตอร์บินมาตับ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 ก่อนจะขับมาลงจอดเพื่อช่วยเหลือพวกเขา เอารีบมาสิจะได้หนีกันซึ่งดูเหมือนว่ามันจะดีนะครับแต่ที่ไหนได้ไอเสียงเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมันก็ไปดึงดูดไอพวกฝูงสัตว์ซอมบี้ที่มีทั้งเสือสิงห์กระทิงแรดพุ่งเข้ามาและรุมฆ่าชายขับเฮลิคอปเตอร์คนนั้นจนตายแถมพวกมันทั้งฝูงยังได้เตรียมการที่จะถล่มคลินิกนี้ให้ราบเป็นหน้ากองอีกด้วยมึงแค้นอะไรมนุษย์นักหนาวันเนี้ยทั้งสามคนจึงรีบวิ่งหนีกลับเข้าไปยังห้องแลบและวางแผนที่จะใช้เซรุ่มฉีดใส่พวกมันแต่ว่ามันมีแค่สามหลอดพวกฝูงสัตว์บี้มีกันเป็นฝูงมันจะใช้ยังไงหมดแบบนี้คงตายกันแง่แก่ทอเรโต้พอได้ฟังจึงรีบแย่งเซรุ่มออกมาจากมือของคุณหมอและใช้ทั้งสามเข็มแทงไปที่ตัวของตัวเองจากปัก คุณหมอก็ถึงกับตกใจมึงทำบ้าอะไรเนี่ยพวกเราไม่มีเซรุ่มเหลือแล้วนะแต่ทอเรโต้ก็บอกว่าเซรุ่มก็คือตัวผมนี่ไงมันผสมกับเลือดผมเรียบร้อยแล้วตัวของเขาเนี่ยต้องการที่จะแก้แค้นให้กับเจสซี่และวางแผนที่จะใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อเพื่อไอ้พวกฝูงสัตว์เนี่ยมากินเขาพวกมันทั้งหมดจะได้หายเป็นสัตว์ซอมบี้สักทีบ้าโคตรล้ำแต่ว่านายจะต้องตายไปด้วยนะแต่ทอเรโต้มันสนอะไรถ้าเกิดปล่อยพวกฝูงสัตว์นี่ไว้สิเป็นเรื่องใหญ่ถ้าเกิดเขาตายแล้วได้ช่วยโลกมันก็คุ้มไม่ใช่เหรอโอ้โหโคตรเท่เลยเฮียแต่ฉับพลันทันใดนั่นเองก็ได้มีไอ้เจ้าหนูโผล่ออกมาจากไหนไม่รู้กระโจนเข้ามาและงาบแขนของเขาและไม่นานนักอาการซอมบี้ของมันก็หายไปซะดื้อๆจนทำให้ทั้งสามคนเนี่ยมั่นใจว่าคราวนี้เซรุ่มใช้ได้ผลแน่นอนหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ก่อนที่หอกจะพาโทเรโต้ไปยังโรงเก็บรถของเขาที่มีมอเตอร์ไซค์โคตรเท่ของเขาอยู่ส่วนคุณหมอก็ได้นำเอาสเปรย์ฟีโรโมนของสัตว์ไปฉีดพรมไปที่ตัวของโทเรโต้จนทั่วและบอกกับเขาว่าไอ้กลิ่นฟีโรโมนนี่มันโคตรแรงพวกฝูงสัตว์บี้พอได้กลิ่นแค่ปลายจมูกมันจะเริ่มไล่ล่านายทันทีพร้อมมาเป้าอ่ะเฮ้อพร้อมแล้วก็ให้บอกโยโย่หนึ่งสองสามโยโย่เอาไปเลยทั้งสองคนเนี่ยก็เปิดประตูให้เจ้าโทเรโต้ขับวีดพุ่งออกไปพวกฝูงสัตว์พอได้กลิ่นมันก็เกิดคึกขึ้นมาพยายามวิ่งเข้าไปไล่ล่าเจ้าโทเรโต้ทันทีเออมึงตามกูมาแต่มึงกล้าขับไล่กูทันนะไอ้พวกเล็ดสายเหลืองเมื่อพวกฝูงสัตว์วิ่งตามโทเรโต้กันไปหมดแล้วก็ทำให้ทั้งสองคนอย่างฮอกและบรูคได้มีเวลาแอบขึ้นไปเฮลิคอปเตอร์และขับเพื่อบินหนีซึ่งในตอนสุดท้ายไอ้เจ้าโทเรโต้เนี่ยก็ถูกไอ้พวกฝูงสัตว์รุมกระทืบตายจริงๆและในขณะที่มันกำลังกินซากศพเขาไอ้พวกฝูงสัตว์บี้ก็ได้หายกลับกลายเป็นสัตว์แบบปกติอาการตาขาวไม่มีแล้วทางด้านบนเฮลิคอปเตอร์หลบหนีนั่นเองก็ได้มีพวกอีแอบโผล่เข้ามาด้วยนั่นก็คือไอ้พวกหนูบี้ที่พยายามที่จะกัดหำของฮอกแต่ฮอกก็สามารถป้องกันหำของเขาไว้ได้ก่อนที่จะโยนร่างของมันไปที่ใบพัดเฮลิคอปเตอร์หั่นจนมันเป็นชิ้นๆและพวกเขาก็สามารถที่จะกลับบ้านไปอย่างปลอดภัย หนึ่งเดือนต่อมานึกว่าจบกันแล้วนะสิ ยังเว้ย คุณหมอบรุกที่ตอนนี้ได้อาศัยอยู่กับฮอกก็กำลังที่จะย้ายที่ทำงาน และเธอก็ได้ขายไอ้พวกสัตว์นี้ไปให้กับผู้ดูแลแห่งใหม่ ซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้ เธอก็คือเอเลนโรเจอร์ ผู้จัดการสวนสัตว์อีเดนนางเอกจากหนังภาคแรกนั่นเอง และเรื่องราวของซุมบี้สองก็จบไว้เพียงเท่านี้กลับกลายเป็นว่าไอ้เนื้อเรื่องหนังภาคสองเนี่ยดันเป็นเรื่องราวก่อนภาคแรกซะงั้น โอ้ย ตบมือ ถ้าใครชอบสปอยนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่ในสปอยหน้านะเฮ้ย